ไป let's go อาหารว่างเต็มโต๊ะเลย อันนี้ขนมผักกาดใช้เฉาก๊วย เดี๋ยวชิมกันนะ ไปชิม
กินกับอะไรเจ๊
กินเปล่าๆเนี่ย
กินเปล่าๆเลยเหรอ จะจืดไหมอ่ะ
อือหือ อืมเราหยอกหยอกมันก็กินได้ ไม่ได้กินไม่ได้ อืม มาแล้วจ้า ลูกโตเวอร์ ไปลุย
อะไรพี่แม่ แม่เซิร์ฟ เฮ้ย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 
เห็นไหม
หาเพื่อนหนึ่ง
เห็นกุ้นไหม โอ้โห กัดเข้าไปเดี๋ยวตาย
ไม่มีน้ำอ๋ออันนี้มันไม่ได้เป็นแบบ
อืม มาตรฐานติ่มซำดีๆ จุ้งเป็นจุ้ง ไปโจ๊กจ้ะ
ห้ามคายถ้าคายจะไม่ให้
อู้ในนี้มีอะไรบ้างเนาะ มีหลายอย่างอยู่ โอเค อู้
บะหมี่หมึก
กุ้งเป็นกุ้งจ้า ไปกินกัน เรามาดู
เขาก็ทำน่ากินเหมือนบ้านเรา
รายการเชิญแขกมาแดกอะไรวันนี้แขกเราแดกอะไรจ้า
อะไรคะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันอร่อยไหม